สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอนชาแนลนะคะวันนี้ แอนจะมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของทำไมแอนต้องกินเจนะคะวันนี้ทำไมแอนจะต้องกินเจนะคะเนื่องจากมีคนถามมามากมายเลยนะคะไม่ว่าจะช่องนู้นช่องนี้น้องแอนก็อยากมาบอกว่า แอน ได้มีโอกาสนะคะไปอีกมิติหนึ่งนะคะซึ่งจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์หนึ่งค่ะจะนำพาจิตวิญญาณของเราไปค่ะนะคะ ไปดูสิ่งที่เราไม่เคยเห็น อีกมิติหนึ่งแต่บางอย่างเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้บางอย่างเปิดเผยได้ซึ่งเป็นความลับของเบื้องบนเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเปิดเผยในสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นที่ไปเนี่ยคือปกติเราเป็นคนที่ ทำงานเนาะตอนนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่โบลิ่ง เพชรเกษมจังหวัดสุรินทร์นะเป็นเด็กเสิร์ฟชาวบ้านอยู่ที่ สวนรักตอนนั้นอายุประมาณสัก18 19นี่แหละนะคะยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะยังเป็นเด็กวัยรุ่นทีนี้ มีวันหนึ่ง หลังจากที่เราเลิกงานเสร็จ เรากลับบ้านแล้วก็เรานอน ออกเวรเขาเรียกว่าออกเวร ออกกะ ก็ไปนอนตอนเที่ยง พอนอนตอนเที่ยงปุ๊บ เขาเรียกว่ามีแสงอะไรบางอย่างมาในตัวของเรา แล้วก็พาจิตวิญญาณเราเรียกเราออกไป ก็คือเอาออกจากร่างไปไม่ได้ตายไม่ได้เสียชีวิต ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ฝันคือไปเห็นร่างตัวเองแล้วก็จิตวิญญาณตัวเองเห็นนอนอยู่นะคะแล้วก็ไปกับพระองค์ท่านแสงรัศมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะใหญ่มากแล้วก็พวยพุ่งขึ้นไปข้างบน พวยพุ่งขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะแล้วก็ท่านก็มีเสียงขึ้นมาว่า พอไปถึงปุ๊บท่านเอามือวาดแบบนี้ วาดให้เห็นเลยนะคะมีรวงข้าวสวยท่านบอกว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ ท่านพูดแบบนี้แล้วธรรมชาติที่แอนเห็นก็คือรวงข้าวมันมีชีวิต ระหว่างแตกต่างจากข้างบนกับรวงข้าวข้างล่างไม่เหมือนกันข้างบนเนี่ยมันจะมีชีวิต แล้วมันทำเป็นธรรมชาติท่านบอกว่าแอนจะได้รับธรรมะ เด็ดเช่นเดียวกับพระพุทธองค์นะคะธรรมะเนี้ย หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์สามารถบำเพ็ญและหลุดพ้นในชาตินี้ได้นะคะท่านก็จะพูดเรื่องธรรมะให้เราฟังทีนี้พอท่านบอกว่าแอนจะเจอผู้มีบุญสัมพันธ์ แล้วก็จะเจอผู้มีบุญสัมพันธ์จะได้กราบขอรับวิธีธรรม แล้วก็เขาเรียกว่า เจอคนที่เราแบบไม่เคยรู้จักเขาเงี้ยนะคะแอนก็ว่าเอ๊ะ ธรรมะมันคืออะไรอ่ะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดเอ๊ะทุกวันนี้เราก็ยังไปวัดนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็พาไปวัดมันก็คือธรรมะนะ แต่ท่านไม่บอก ท่านบอกว่าเราจะมีบุญสัมพันธ์เพราะว่าแล้วท่านก็ถามว่าอยากอยู่ข้างบนหรืออยากอยู่ข้างล่าง ก็เลยบอกว่าอยากอยู่ข้างบน ไม่อยากอยู่ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างจิตใจผู้คนตกต่ำมาก
อืม
เราดูสภาพแวดล้อมทุกวันนี้เนาะ
อืม
เห็นไหมพ่อข่มขืนลูก
อืม
พ่อ ฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อพ่อ คือสารพัดมากเลย
พ่อมึงตายไม่ใช่
จิตใจผู้คนตกต่ำมาก
อืม
แอนก็เลยไม่อยากอยู่มีทั้งความอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
พบ อืม
แอนก็เลยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไป
ว่า
บอกว่าไม่อยากอยู่ข้างล่าง
อืม
อยากกลับไปอยู่ข้างบนเพราะข้างบนเนี่ยสวยมากทีนี้
อืม อืม
ท่านบอกว่าไม่ได้ คือแอนมีปณิธาน
อ่า
ที่จะลงมาโลกมนุษย์
อ่า
เพื่อที่จะมาฉุดช่วยให้กับทุกคนให้กลับคืนสู่ฟ้าเมืองบนได้ก็คือให้เขาได้รับรู้ในสิ่งที่ดี
อืม
คือให้เขาทำความดี
อืม
เขาว่าเป็นสะพานบุญน่ะ
อืม
เป็นสะพานบุญพูดในสิ่งที่ดีอ่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ให้เขาแปลเปลี่ยนจิตใจตัวเองนะคะ
อืมมาต่อแล้ว
ทีนี้ พอสักพักหนึ่งท่านบอกว่า ถ้าเจ้าอยากลงมา ไม่อยากลงมาโลกมนุษย์อยากอยู่ข้างบนก็คือหนึ่ง บำเพ็ญให้หลุดพ้น
อืม
สามารถบำเพ็ญตั้งเป็นทาน
อืม อืม
เอ้ยคอนี่กล้องอยู่นี่
<laughs>
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า เอ๊รับธรรมะอะไรที่ไหนเพราะตอนนั้นยังไม่ได้รับธรรมะยังไม่รู้เรื่อง
อืม
ยังไม่ได้ไปสถานธรรมเหมือนทุกวันนี้ยังไม่รู้เรื่องนะคะพอวันหนึ่ง
อืม
พอสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่า คือแอนอะ จะมีอคตินิดหนึ่งตอนที่นั้นพ่อแม่ยากจนมาก
อืม
แอนก็จะกล่าวโทษเอ๊ะทำไมเกิดมายากจนพ่อแม่ไม่ร่ำไม่รวยเลย แม้แต่จักรยานโทรทัศน์สักเครื่องหนึ่ง ปูพื้นลาดพื้นที่บ้านไม่มีเลยนะ
เหมือนกัน
แอนก็เลยบอกว่าทำไมพ่อแม่เกิดยากจนแอนก็เคยกล่าวโทษพ่อแม่ศรีสิทธิ์ก็เลยวาดภาพให้ดูพ่อแม่
อืม
พ่อแม่สมัยแต่ก่อนสลัมคือท่านไม่ได้สร้างบุญสร้างอะไรมาเลย
อืม
ในอดีตชาติ
อืม
ชาติไหนไม่รู้อะ อยู่ในสลัมเลย
อืม
แล้วแอนก็โอ้แอนก็น้ำตาไหลเลยนะเห็นภาพนั้นน่ะ
อืม
พ่อแม่เราอะ
อืม ไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างบารมี
นะคะ ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรเลยชาตินี้เกิดมาถึงได้ยากจน
อืม อืม
แอนก็เลยบอกน้ำตาไหลเลยแอนก็เข้าไปในภาพนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาไปดูภาพเลย
อืม อืม
พาไปในนั้นเลยอ่ะ
อืม
แอนก็เลยไปกราบท่านไปอยู่กับต่อหน้าแม่เลยนะ
อืม
แล้วก็กราบขอขมาท่านว่าต่อไปแอนจะไม่โทษกราบพ่อแม่แล้วเพราะเราได้เห็นแล้วไง
อืม อืม
เพราะเรา คือน้ำตาไหลก็เลยบอกว่าถ้าเกิดชาติไหนก็ขอให้เกิดเป็นพ่อกับแม่ ให้ท่านอะได้เราอะไรเกิดไปเป็นลูกท่านอีกเงี้ยน่ะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่าพระองค์ท่านมีงานเยอะมากมายต้องช่วยเวไนยสัตว์ทั้งโลก
อืม
ท่านยังไม่มีเวลาที่จะคุยกับเราเยอะท่านฝากโยมทูตมาส่ง
อืม
สักพักหนึ่งโยมทูตก็มา
อืม
ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะให้ใครคนหนึ่งไปส่ง โยมทูตมาเลย
อืม
โอ้ย ไม่เคยเห็นยมทูต
หน้าตาเป็นยังไง ตัวดำไหมเหมือนในหนังไหม
ตาแดงมากร่างใหญ่ นะคะแล้วก็มี
เหมือนในหนังเลยใช่ไหมมีกระบองไหมกระบองเพชรไหม
เหมือนอย่างนี้เลย มีทรงเลย
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น ดูแล้วพูดขนลุกใน
ไหน
พูดขนลุกขนลุกขนลุก
ไหนคน
เดี๋ยวอย่าส่องใกล้อย่าส่องใกล้นะคะเมื่อกี้มันลุกขึ้นไปนะคะ
อืม
คือท่านนี่พูดออกจากภาพที่เราเห็นนะ
อืม
คือจะพูดในภาพที่เราเห็น
อืม
คือมันขึ้น มันหน้าของพระองค์ท่านแดงก่ำมาก
คือตอนนั้น
มีทรงแล้วก็มีทรงแล้วก็ใส่กางเกง
ยืนยันว่า
ขนลุกอีกแล้วนายขนลุกขนลุก
ไม่ได้ฝันใช่ไหม
ขนลุก ไม่ได้ฝัน
เออ
ไม่ได้ฝันแอนยังถามว่าพระองค์ท่านคะ ไปโลกมนุษย์ไปยังไง
อืม
แอนก็เลยบอกว่า ไปโลกมนุษย์ไปยังไงค
อืมื
อแอนอะ คือท่าน ให้เห็นอะไรบางอย่างที่
อืม
ในนรกน่ะ มันมีทั้งกระทะทองแดงมันมีทั้งต้นงิ้ว
เหมือนในหนังเลย
มันมีทั้งคนมันมีคนที่แว้นไปมาเนี่ยตายไปก็ไปต้องไปรับกรรมตรงนั้นน่ะ ที่พวกคนขี่จักรยานซิ่งน่ะ
อืม อืม
ขี่รถมอไซค์แว้นน่ะเด็กแว้นน่ะ
อืม อืม
เป็นแบบร่างทับอย่างนี้เลยนะ
อืม
ในทับวิญญาณอย่างนี้เลยอ่ะ คือไม่ใช่ตายแล้วไปแล้วจะสบายนะ
อืม
ไปรับทรมานในขุมนรกในขุมนรกมันมีบัญชีหนังหมาน่ะ
อืม อืม
มันมีชื่อตระกูลของใครตระกูลของใครอยู่นั้นหมดเลย
อืม
ถ้าคนรับธรรมะจะถูกถอนชื่อไปอยู่ณด่านตีเทพิทักษ์
อืม
ไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่ถ้าคนไม่ได้รับธรรมะจะอยู่ในทั้งหมดเลยอยู่ในบัญชีหนังหมาแบบนี้เลยนะ
อืม อืม อืม
แล้วมีทั้งกระทะทองแดงวิญญาณก็จะผุดผุดว่ายผุดลงอยู่กับน้ำอาจมนั่นน่ะ
อืม
กระทะมันใหญ่มาก
อืม
แล้วเสียงมันก็กรีดร้องแบบอุ้ยน่ากลัวมากแล้วต้นงิ้วน่ะ
อืม
ในต้นงิ้วมันจะเป็นต้นแบบแหลมๆน่ะ
อืม
แล้วท้าวสุวรรณนะตรงเนี้ยคอนะก็จะเป็นรูปหมา
อืม อืม
โอ้นี่นายคนลุกคนลุกอีกแล้วนายคนลุก เนี่ยแล้วทีนี้ เดี๋ยวแล้วทีนี้ท่านก็เอาหอกแทงอ่ะ
เหมือนในหนังเลย
ถ้าเราดูในหนังเขาสร้างมาจากเรื่องนั้นแหละ
เฮ้ยในหนังเขารู้ยังไงแสดงว่าคนในหนังที่มาสร้างก็ต้องเคยเห็นมาก่อน
เขาไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
อ่า
มันเหมือนที่เราดูหนังเลยแต่ว่าข้างใน
อ่า โหโอ้ขนลุกอือหือ
ไม่มันลุกจริงนะไม่ได้แกล้งนะมันลุกจริงเพราะเห็นภาพนั้นน่ะแอนนี่แอนพูดจากภาพที่แอนเห็นนะ
เออ เออ อ่าเออ
คือท่านแทงอย่างนี้เลยนะ
เออ
แล้วต้นงิ้วน่ะคิดดูที่มันมีเหล็กแหลมแล้วมัน
มีหนาม
มีอีกาน่ะที่มันอยู่ข้างบนต้นน่ะนั้นน่ะ
อืม
แล้วเวลาวิญญาณขึ้นไปนะ มันจะแทงขึ้นท้าวสุวรรณก็จะเอาแทงขึ้นไป
อืม
เอาหอกแหลมๆน่ะ
อืม
แทงให้ขึ้นไปต้นนิ้วอ่ะ
อืมถ้าเราไม่ขึ้นเขาก็จะแทง
ไม่ขึ้นก็จะแทงไปอีก แล้วพอวิญญาณขึ้นไปปุ๊บ
นึกว่าจะตายแล้ว
มันแหลม
นึกว่าตายแล้วก็ตายเลยไม่มีทรมานอะไรแล้ว
ไม่ กายเนี้ยถูกเผาก็จริงแต่วิญญาณไม่ได้ตาย
โอ้โห
ไปทรมานเหมือนกันเหมือนที่เราโดนอะไรกรีดมือกรีดอะไรเงี้ย
เจ็บเหมือนกัน
อ่ะเหมือนกันเลย
อือหือ
อุ้ยในที่เนี่ยพี่ถึงไม่กล้าไงพี่ถึงไม่กล้าทำอะไรที่มัน
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อะไรตอนเนี้ยน่ะพี่บอกได้เลยทำไมชีวิตพี่ถึงหันมากินเจแล้วพี่ไม่เคยอะไรงี้กับใครไงเออนั่นแหละพี่ถึงเปลี่ยนตัวเองมาจนถึงวันนี้ไง
อืม อืม อืม
เออแม้กระทั่งอะไรต่างๆที่มันผิดนะไม่ว่าจะเป็นเงินใต้โต๊ะ
อืม อืม
เจอเหมือนกัน นรกก็มีนะ คนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ก็มีมันเป็นงูใหญ่มากเลยมันเป็นขุมของคนที่อกตัญญูพ่อแม่ไม่ดูด่าพ่อแม่
เงิน อย่าง อย่างผมนี่ไม่เคยด่าพ่อไม่เคยด่าแม่ได้ไหมอย่างนี้พอได้ไหมอย่างผมเนี่ย
มีหมด ฮะ อ๋อก็จะมีเขาจะจดบุญบาปให้
อ๋อ
คือบัญชีมันมี
อ๋อบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาป
เออเขาจะแยกบัญชีเลยเขาจะแยกไว้ให้
อ๋อ แล้วถึงเวลาเขาจะลบกัน
เออมันจะมาหักล้าง
เราว่า เราจะเหลือเท่าไหร่
เออ นั่นแหละถ้าไปเนี่ยเราจะต้องเจอเราจะต้องเจอในนั้น
อ๋อ อืม อืม
เออแล้วไอ้พูดถึงต้นงิ้วอ่ะ
ครับ
แอนขอบอกเลยนะ
ว่า
ต้นงิ้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากในศีลข้อที่ กามี
จะเมสุริชา
เออก็คือสามีภรรยาห้ามนอกใจ
ห้ามนอกใจถ้านอกใจ
เออต้องมีรักเดียวใจเดียว นะ
<laughs>
นะคะสามีภรรยาสามีภรรยาต้องรักเดียวใจเดียวนะเพราะฉะนั้น
ห้ามนอกใจ อืม
ขุมเนี้ยมันจะเป็นขุมที่
อืม
ไว้สำหรับคนเหล่านี้
อืม
คือไปเห็นมาแล้วนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆคือไม่อยากพูดออกสื่อ
อืม
ไม่อยากพูดออกสื่อนะคือ
ใช่
มันจะถูกหนูแทะหมดเลยนะ เข้าใจไหม
ตรงนั้นนะ
โอ้
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยดิเฮ้ยผมไม่ใช่เหมือนในหนังเหมือนในหนังสือที่ผมเคยเห็น
ก็นั่นไงก็ใช่เลย
หนังสือคำสอน เคยเห็นอยู่หนูแทะอ่ะเออผมเคยเปิดอ่านเจอ
มันแทะ
อืม
คือแบบ เห็นแล้วแบบสงสารวิญญาณมากคือแอนไม่อยากพูดถ้าแอนพูดแอนจะร้องไห้เพราะแอนเห็นภาพแอนเห็นวิญญาณเขาทรมานมากแอนไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ว่าเราสงสารเขา
อืม อืม อืม
เออก่อนที่เราเสียชีวิตไปจะเดินผ่านดงหมาป่า ดงหมาป่า
แต่ถ้าอย่างพี่เอ็นนะสมมติ
แล้วจะมีลากจะมีโซ่ตรวนลากของท่านยมทูตจะลาก
อืม อืม
เพราะว่าแอนเคยเห็นคนตายแล้วมันจะมีโซ่ตรวนเขามาลากตอนดึก
อืม
ก็คือเขามาเอาวิญญาณไป
อืม
จริง เออแล้วคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะๆฆ่าหมูฆ่าอะไรเงี้ยแอนก็เห็นแล้วคือเขาฆ่าหมูเป็นอาชีพ
อืม
แล้วเขาเจอ โดนน้ำร้อนลวกตัวเอง เขาร้องเหมือนหมูเลยนาย
อืม
พี่เห็นแล้วพี่กลัวมากเลยอ่ะ
อืม
คนที่ฆ่าสัตว์นะฆ่าหมูนะเป็นคนที่หนักมากเลยนะ
ถ้าบางทีเขา
แต่อาจจะคิดว่ามันเป็นอาชีพแต่แอนบอกว่าอาชีพอื่นที่ทำได้ก็ทำได้
ถ้าเกิดอาชีพ
เราเลือกได้ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกได้
เอา
นะคะ
อ่ะประมาณนี้ดีกว่าอ่ะเพราะว่า
โอเคนะคะก็ฝากท้ายให้ทุกคนนะคะสร้างความดีไว้เยอะๆ
อ่ะ ครับผม
ตอนนี้จะยังไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะเราอย่าประมาท
ไม่ ความดีไม่จำเป็นต้องเชื่อคือความดีทำดีได้ดีอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะนะตามหลักอยู่แล้วคือทำดีได้ดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ตัดชีวิตเป็นดีที่สุดนะครับ
ใช่ จะเชื่อไม่เชื่อก็ให้เราอย่าประมาทไว้ก่อนเหมือนเราทำประกันรถ
ครับผมนะ อืม
เหมือนเราทำประกันรถ
อ่ะ
นะคะเพราะชีวิตของคนเราถ้าเกิดเสียชีวิตลงไปแล้วมันครั้งเดียว
ครับผม
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราอย่าประมาทไว้ดีค่ะ
อืม โอเคนะท้ายนี้ก็นะขอบพระคุณนะ
โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนายโพธินะคะช่องแอนชาแนลนะคะขอบคุณค่ะ
พี่แอนนะครับนะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแอนชาแนลแอนไม่เคยพูดเรื่องนี้อัดคลิปเข้าช่องนะแอนไม่เคยพูดส่วนมากแอนจะไลฟ์สด
แสดงว่าผมนี่
แอนจะไลฟ์สดนะคะ นี่คือช่องแรกนะคะช่องแรกของนายโพธิที่แอนเล่าเรื่องนี้แล้วอัดคลิปลงนะคะเพราะว่าส่วนมากแอนจะไม่ค่อยอยากอัดคลิปลงเพราะว่าแอนเห็นภาพแล้วแอนก็น้ำตาก็จะไหลนะเพราะว่าแอนไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องนี้นะคะโอเคค่ะ รับชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ นะคะก็อย่าประมาท ชีวิตเราทุกวันนี้อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีก็จะเข้ามาโอเคค่ะคลิปนี้น้องแอนก็ขออนุญาต จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย